สวัสดีค่ะ ทำเอาสาวๆอกหักอีกครั้ง ที่ได้เห็นเจ้าชายมาทีนแห่งบรูไนถ่ายรูปกับแฟนสาว Anisha Isa-Kalebic ในพิธีเสกสมรสของพระเชษฐภคินี เจ้าหญิงอาซิมา นิมาตุน โบเกีย กับเจ้าชายบาฮาโบเกีย เริ่มต้นปีด้วยข่าวอันน่ายินดีของราชวงศ์บรูไน อย่างพระราชพิธีฉลองการเสกสมรส ระหว่างเจ้าหญิงอาซิมานิมาตุนโบเกีย กับเจ้าชายบาฮาโบเกีย พระโอรสในเจ้าชายเจฟฟรีย์โบเกีย พระโสธรานุชา ณ พระราชวัง อิสตานา นุรุนอิมาน กรุงบันดาเสรีเบการาวัน เนการาบรูไน ดารุสลาลาม งานนี้มีพรั่งพร้อมไปด้วยบุคคลสำคัญของราชวงศ์บรูไน และระดับประเทศ รวมไปถึงแขกพิเศษของเจ้าหญิงอาซิมา และเจ้าชายบาฮา ทั้งนี้เจ้าชายมาทีนยังได้แชร์ภาพประทับใจภายในงานผ่านอินสตาแกรมส่วนพระองค์ เพื่อเฉลิมฉลองให้กับพระเชษฐภคินี อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าจะมีรูปหนึ่งที่สะดุดตาและทำเอาสาวๆอกหักไปตามๆกัน เมื่อเจ้าชายมาทีนได้ลงรูปที่ถ่ายกับพระสหายหญิงคนสนิท Anisha Isa-Kalebic ซึ่งว่ากันว่าเธอคือแฟนสาวของเจ้าชายมาทีน ด้านความคิดเห็นบางส่วนของชาวเน็ตที่ได้เห็นภาพนี้ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสาวๆนั้น ต่างคอมเมนต์ว่าภาพสุดท้ายทำให้หัวใจของสาวๆแตกสลาย ฉันรู้สึกท้อแท้มาก หลังจากดูรูปที่สาม และรูปสุดท้ายค่อนข้างอารมณ์เสีย สำหรับอนิชา เธอเป็นน้องสาวของแดเนียลดีน อิซา คาเลบิก พระสหายคนสนิทของเจ้าชาย ซึ่งเป็นสามีของเจน เจนทิราอัฐสกุลชัย ทายาทบีทาเกน นอกจากนี้เธอยังเป็นหลานสาวของพีฮินดาโท ฮาจิอิซา ที่ปรึกษาของสุลต่าน และยังเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งสายการบิน รอยัลบรูไนแอร์ไลน์อีกด้วย